สวัสดีครับพบกับ FC Mobile อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำปีกนะครับที่ดีๆนะครับในใช้ในการไต่แรงนะครับ ว่ามีปีกคนไหนเป็นระดับท็อประดับกลางๆแล้วก็เพชรในตมบ้างครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนี่ครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ โดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับ หรือว่า ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะมีคลิปให้อยู่ที่ หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน จะมีคลิปให้ สอง คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับ ใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
ตึกมันแพงป้าก็ขาย ยูกิเล่สี่ล้านเนี่ยมันก็ไปเจ็ดล้าน
เนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ อ่า สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์นี่ครับ แล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับ สวัสดีครับ โดยในทีมที่พี่เล่นนะครับ ก็คงจะต้องบอกว่าทีมก็ถือว่า พอได้อยู่นะครับ ก็คือเล่นแล้วก็ เล่นง่ายเล่นง่าย เพราะว่านักเตะที่ใช้ใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นระดับท็อปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิโนล่าหรือโมซาร่านะก็ยังถือว่าเป็นตัวท็อปท็อปอยู่ แค่ไม่ได้เป็นท็อปที่สุดนะครับ มันมีบางตัวที่ท็อปกว่านี้นะครับ ในส่วนของชิโนล่าก็คิดว่าเนี่ยเป็นตัวที่ท็อปสุดแล้วล่ะนะครับ อืม มันก็จะมีตระกูลรุ่นท็อปรองท็อปอะไรพวกนี้นะครับนะแต่ว่าก็เชื่อว่าชิโนล่ายังติดอันดับอยู่ที่ท็อปอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่อันดับฝั่งซ้ายกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าตัวไหนที่น่าใช้งานนะครับโดยเราจะเน้นในส่วนของเม็ดแดงเลยนะครับ เป็น แอล ดับเบิลยู เม็ดแดงเลย เริ่มจากราคาแพงก่อนครับ ที่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ ขอจัดเป็นตัวท็อปแล้วกันนะครับ ตัวไหนที่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านขอเรียกว่านั่นคือตัวท็อปนะครับ ในส่วนของ เอ็มบัปเป้ นะครับ ร่างนี้ถ้าใคร รอได้ก็อยากจะแนะนำว่าให้รอตัว เอ็มบัปเป้ ตัว ยู ที โอ ที เอส อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป้ร่างนี้เนี่ยคุณสมบัติหายไปนะ ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรงนะครับ หรือว่าการเลี้ยงเร็วหายไปนะครับ เชื่อว่านะครับ เอ็มบัปเป้ร่างนี้เนี่ยร่าง ulti เนี่ยน่าจะมานะครับ หมายถึงว่าพลังแฝง สองอันนั้นน่าจะมานะครับนะซึ่งก็คิดว่าคนน่าจะนิยมกว่าตัวนี้นะ แต่ถึงแม้ตัวนี้อาจจะตัดไปสองอย่างนะครับ แต่ว่าในเรื่องของ stat เนี่ยถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ ใช้ได้ตัวหนึ่งแหละนะครับ แค่พลังแฝงมันหายไปแค่สองอย่างนะครับ ถ้าใครไม่คิดอะไรมากก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ท็อปตัวหนึ่งนะครับ อันดับ ตัวท็อปนะครับ ต่อจาก เอ็มบัปเป้นะครับ ก็เป็นชิโนล่านี่แหละครับนะ ชิโนล่าร่างนี้ก็ให้ความรู้สึกว่าเอ้ยสองร้อยกว่าล้านก็ไม่แพงนะ สองร้อยกว่าล้านเนี่ยครับ speed ประมาณนี้ครับหนึ่งร้อยเอ็ด เก้าสิบเก้าครับ ด้วยความที่ร่างนี้ก็ออกมานานแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังเล่นได้ดีครับ เพราะว่า เท้า ห้าห้าเนี่ยมันสามารถที่ยิงเท้าซ้ายหรือเท้าขวาได้โดยที่ไม่ต้องลังเลอะไรมากนะครับ ไม่ต้องแต่งมากพูดง่ายๆนะครับ ยิงเท้าไหนก็ ความแม่นยำดีเหมือนเดิมนะครับนะพลังงาน skill move อะไรพวกนี้ดีหมดเลยนะครับ ซึ่งชิโนล่าในการไต่ rank แชมเปี้ยนขึ้นไปนะครับ ก็คนนิยมใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะคุณสมบัติก็ประมาณนี้ครับมีเลี้ยงเร็วนะร่างอื่นไม่มีนะครับชิโนล่าร่างนี้จัดให้นะครับก็คือมีเลี้ยงเร็วร่างอื่นจะเป็นพวกเหนือชั้น playmaker อะไรพวกนี้ครับแต่ร่างนี้นะครับพิเศษนิดนึงก็คือมีเลี้ยงเร็วนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่งบไม่เยอะคิดว่าชิโนล่ายังใช้ได้อยู่นะครับนะตัวนี้ก็ราคาก็ไม่แพงแล้วล่ะนะครับอยู่ที่ประมาณสักสองร้อยสิบกว่าล้านนะครับอ่ะ รองอ่าตัวท็อปอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับนะ ก็ยังเป็นอองรีอยู่นะครับอองรีร่างนี้ก็ยังราคาดีอยู่เหมือนเดิมนะครับร่างนี้ speed ดีกว่าชิโนล่านะครับแต่ว่าเรื่องเท้าอาจจะ drop กว่านะครับก็คือเท้า สี่ห้า นะครับชิโนล่าดูจะได้ภาษีเรื่องเท้ากว่าแต่อองรี speed ดูจะดีกว่านะครับความสูงไม่แตกต่างกันมากครับในเรื่องของ skill ก็ไม่แตกต่างกันหรอก skill ส่วนตัวก็เป็นรูเล็ตเหมือนกันนะครับตรงนี้จะมีในเรื่องของพลังแฝงอยู่ที่สี่อย่างนะครับแก้เกมกับดักล้ำหน้ายิงปั่นโค้งเหนือชั้นเลี้ยงเร็วนะครับ เวลาที่เราตอกส้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอองรีหรือว่าชิโนล่าตอกส้นแล้วไปไกล แน่นอนนะครับเออตอกแล้วหลุดนะพูดง่ายๆนะครับสองคนนี้จะตอกแล้วหลุดนะครับเพราะด้วยความสูงที่ดีนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปอีกตัวหนึ่งที่ เอ็มบัปเป้ชิโนล่าอองรีนะครับถือว่าเป็นตัวท็อปอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวรองท็อปแล้วกันครับนะร้อยห้าสิบล้านลงมานะครับก็จะอยู่ที่ฟองริเบอรี่ครับร่างนี้ดียังไงพี่ก็เท้าห้าห้านี่แหละนะครับข้อดีของฟองริเบอรี่นะครับ เท้าห้าห้า ไม่มีเลี้ยงเร็วนะครับตรงนี้นะครับไม่มีเลี้ยงเร็วนะครับแต่ว่าก็ด้วยความที่ speed ให้มาก็ถือว่าไม่ไม่น้อยนะร้อยสองหนึ่งร้อยนะครับ อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ที่สำคัญคืออยู่ใน Star Pass นะครับ เราสามารถเคลมแล้วก็ใช้มาเชลโนตีขึ้นก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความประหยัดของแต่ละคนเนาะ ก็ฟองริเบอรี่ก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งครับ เนี่ยคุณสมบัติประมาณนี้ครับมีเหนือชั้น playmaker แล้วก็ยิงใส่ก้อยครับ work rate ก็โอเคนะฟองริเบอรี่ก็ไม่ค่อยเจอแต่ว่าถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะในอ่าในเฮดเฮดเนี่ยเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งครับ อ่าราคาต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านถือว่างบกลางๆครับหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านลงมาครับอาจจะไม่ได้จัดมูลค่าให้ใช่ไหมเมื่อกี้ อ่ะเมื่อกี้นี้ครับจัดมูลค่าให้อีกทีนึงครับนี่เอ็มบัปเป้ร่างนี้ครับก็ยังรู้สึกว่าก็ยังเป็นตัวท็อปอยู่นะเอ็มบัปเป้ร่างนี้ครับ อ่าเอ็มบัปเป้ร่างนี้ตัวท็อปอยู่นะข้อดีของเอ็มบัปเป้ร่างนี้ก็คือมีเลี้ยงเร็วแหละนะครับมีเลี้ยงเร็วมีร่างกายแข็งแรงมาให้นะครับก็ถือว่า ก็เป็นตัวที่ตัวอ่าเป็นตัวดีตัวหนึ่งแค่คน เล่นจนเบื่อแล้วเขาก็เทเฉยๆนะเนี่ยจะไปดู เนี่ยเห็นไหมคิวมันเยอะนะครับคนเขาเทไปตัวอื่นเฉยๆนะครับถามว่ายังเก่งไหมยังเก่งอยู่นะครับตัวนี้ยังเก่งอยู่ไม่เหมือนสองคนนี้นะสองคนนี้ยังมีแดงๆอันนี้เอ็มบัปเป้นี่ฟ้าอย่างเดียวนะครับอาจจะส่วนหนึ่งคือเขารอเอ็มบัปเป้ร่าง ulti นั่นเองครับนะเอ็มบัปเป้ก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งครับ ต่อมานะครับก็อาจจะเป็นรุยดีแอสแล้วกันครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลงมานะครับ ลุยดีแอสนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงสัก แปดสิบ ล้านแล้วกันนะ ถือว่าเป็นงบกลางๆ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ลุยดีแอสดียังไงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ดีอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของ เอ ไอ นักเตะดีอยู่แล้วนะครับ ไม่มีเลี้ยงเร็วนะ เป็นตัวที่ไม่มีเลี้ยงเร็วแต่คนนิยมใช้นะครับ ในส่วนของลุยดีแอสอาจจะในเรื่องของความพิ้วครับของลุยดีแอสความสูง เอ ไอ อะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะดีครับ ดู speed ก็รู้แล้วฮะหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสี่ ครับ skill move สี่ดาวนะครับ การไปกับบอลอะไรพวกนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับ การยิงอาจจะเบาหน่อยนะ จากที่เคยเล่นมานะ อาจจะเป็นร่างที่ไม่ใช่ร่างนี้ครับ เป็นร่างแบบ เก้าสิบเอ็ด ครับ การยิงอาจจะเบาหน่อย แต่ว่าร่างนี้ก็ทำออกมาได้ดีขึ้นนะครับ เชื่อว่าการ train เนี่ยก็จะทำให้ลุยดีแอสร่างนี้ดูดูโหดกว่ากว่าที่เราเห็น stat ตรงนี้นะครับ เขาก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งคนนิยมใช้นะครับ อ่ะ ต่อมาครับก็จะเป็นเอ็มบัปเป้ร่างเออโทษทีฮะร้อยห้าสิบลงมาอ่ะเอ็มบัปเป้ร่างนี้ก็ได้ครับเอ็มบัปเป้ร่างนี้ก็ไม่แย่นะครับนะใครที่งบน้อยๆนะครับ เอาไม่ถึงเป้นี้นะครับ มาเป้นี้ก็ได้นะครับ แต่เป้นี้ก็ดูจะคิวเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เวลาขายอาจจะยากนิดนึงนะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นอองลีนะครับ อองลีร่างนี้ก็ยังใช้ได้ดีเหมือนเดิมนะครับ หลายๆคนนะครับมักจะเอาไปคือด้วยความที่เม็ดแดงมันราคาถูกไง แล้วก็ไปเล่นเม็ดส้มไปเลยนะครับ ประมาณนี้เม็ดส้มก็เพิ่มอีกไม่กี่ล้านนะครับ ก็ได้เม็ดส้มแล้วนะครับ นี่ถ้าใช้อองลีร่างนี้ก็ใช้เม็ดส้มไปเลยนะครับ เนาะ ร่างนี้ก็ถือว่าเป็นร่างที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะฮะ หลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัตินี่ครบเครื่องนะครับ เลี้ยงลงเลี้ยงเร็วนะครับ เออค่าพลังก็ถือว่ายังได้อยู่นะครับ อ่าถ้าจะเล่นในส่วนของ Head to Head ก็ เม็ดส้มดีกว่านะครับ ในส่วนนี้ก็ speed ยังดีอยู่เหมือนเดิมครับเนาะ ควารัสเคเลียนะครับอ่าเป็นนักเตะที่โลกลืม เขาเรียกว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งแต่ว่าคนไม่นิยม ข้อดีของควารัสเคเลียร่างนี้ก็คือมีเลี้ยงเร็วนะครับร่างอื่นไม่มีมีร่างนี้ให้นะครับ ในส่วนของเลี้ยงเร็วนะครับ work rate เป็นปานกลางปานกลางนะครับ อาจจะไม่ค่อยมีคนที่แบบ work rate แบบนี้หรอกนะครับ แต่ควารัสเคเลียมี work rate ปานกลางปานกลางให้ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเท้า ห้าห้า ทั้งคู่นะครับ ข้อดีของควารัสเคเลียที่คนไม่ค่อยนิยม แต่เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวคุ้มราคาแล้วกันราคาถูก มี ห้า ดาวครบเครื่องทุกอย่างเลยนะครับ แต่คนไม่ค่อยนิยมใช้นะ ส่วนตัวเคยใช้ช่วงหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ชิโนล่ามานะครับ ดังนั้นก็เลยเปลี่ยนเป็นชิโนล่านะครับ speed อาจจะไม่เยอะมากนะครับ แต่พอ train แล้วก็ใช้ถ้าใช้เม็ดส้มก็จะ stat ก็จะสูงกว่านี้ ถ้าเรา train สามสิบ นะครับ มันก็จะดูโหดร้ายกว่านี้นะครับนะโดย stat ของควารัสเคเลียณปัจจุบันก็ถือว่ายังเล่นได้ครับ ยังเล่นได้อยู่ครับ เป็นตัวที่ที่ดีตัวหนึ่งครับ อ่ะซอนร่างนี้นะครับก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ซอนฮึงมินร่างนี้นะครับเพราะว่าร่างเอ่อ ที โอ ที เอส เป็นเอ่อมาตำแหน่ง striker นะครับแต่ถามว่าเล่นตำแหน่งรองเอ่อ แอล ดับเบิลยู ได้ไหมได้ครับแต่ว่าไม่มีเลี้ยงเร็วกับร่างกายแข็งแรงแค่นั้นแหละนะครับโดนสองตัวนี้โดนตัดถ้าเป็น ที โอ ที เอส แต่ว่าร่าง ที โอ ที วาย เนี่ยยังมีครบเครื่องอยู่เหมือนเดิมนะครับร่างกายแข็งแรงยิงปั่นโค้งยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็วเล่นเพื่อทีมพวกนี้ครับยังเล่นได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ เม็ดแดงก็ราคาประมาณแปดสิบกว่าล้านก็ถือว่าไม่แย่นะครับนะถือว่าเป็นงบกลางๆนะครับงบกลางๆเท้าห้าห้านะครับในส่วนของซอนเฮงมินนะครับ speed เราไปดู speed กันนะนี่ speed ก็ถือว่ายังได้อยู่นะยังจัดจ้านอยู่นะ ได้อยู่ครับร่างนี้นะครับ อ่าและคนสุดท้ายใช่ไหมน่าจะ อาจจะอยู่ในงบอ่าเจ็ดสิบ อ่าประมาณนี้แหละครับ อาจจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงห้าสิบล้านแล้วกันนะครับงบกลางๆเนาะงบกลางๆปรับจากแปดสิบลงมาที่ห้าสิบแล้วกันครับนานี่ครับผม ข้อดีของนานี่คือเท้าห้าห้าครับพลังอาจจะ speed ปลายอาจจะน้อยนะเก้าสิบเจ็ด แปดสิบแปดนะครับแต่ว่าได้เรื่องเท้ามานะครับความคล่องแคล่วดีนะหนึ่งร้อยสี่นะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ speed เอ่อโทษทีครับ skill move โอเคนะสี่ดาวนะครับคุณสมบัติของนานี่ครับก็มี เหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลยิงไซด์ก้อยครับอ่า work rate ก็เป็นเกมรุกกลางเกมรับต่ำนะครับก็เชื่อว่าถ้า work rate แบบนี้เนี่ยอ่าพลังอยู่ที่สี่นะครับก็ถือว่าน่าจะเล่นจนจบได้อยู่ครับผม น่าจะเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะฮะอ่ะ ในงบนี้นะครับแรดฟอร์ดนะครับอ่ะข้อดีของแรดฟอร์ดก็คือสูงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรครับไม่มีเลี้ยงเร็วนะครับ work rate แบบนี้เล่นได้จนครบแน่นอนสี่พลังงานสี่ก็จริงแต่ว่า work rate แบบนี้เล่นได้จนจบเกมแน่นอนนะครับในเรื่องของ speed ของแรดฟอร์ดดีมากนะครับข้อเดียวข้อข้อเสียข้อเดียวของแรดฟอร์ดก็เนี่ยครับมีปัญหาเรื่องเท้าสามสิบห้านะครับถ้าเราไม่คิดอะไรมากนะครับยิงแต่เท้าขวา ตัดปั่นนะครับเท้าขวาของแรดฟอร์ดยังไว้ใจได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าเท้าซ้ายอาจจะยากนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีข้อด้อยนิดนึงนะแต่ถามว่า เล่นได้ไหมยังเล่นได้อยู่นะครับเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งครับความสูงเขาดีครับจอห์นบาร์นอ่ะนักเตะโลกลืมนะครับแต่ส่วนตัวพี่ก็ใช้จอห์นบาร์นอยู่นะครับเป็นตัวที่ ส่วนตัวนะชอบครับชอบ ชอบเลยล่ะหนึ่งก็คือ speed โอเคนะครับอ่าหนึ่งร้อยแปดสิบสอง speed แล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยอยู่ที่แปดสิบแปดครับเป็นตัวที่หนาๆหน่อยนะครับจอห์นบาร์น skill move สี่ดาวนะครับ ในเรื่องของคุณสมบัติเนี่ยมีเลี้ยงเร็วเหนือชั้นยิงไซก้อยครับ work rate ก็เป็นธรรมชาติทั่วๆไปของปีกนั่นแหละครับที่แบบจะเติมเกมรุกสูงๆหน่อยนะครับเท้าห้าสี่อ่ะข้อดีเอ้ยข้อเสียตรงนี้อาจจะมีปัญหานิดนึงถ้าตัดปั่นมันจะเป็นเท้าขวายิงแค่สี่นะครับอาจจะ อาจจะหลุดกรอบไปบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับแย่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าจะยิงเนี่ยจอห์นบาร์นมักจะเลือกยิงเท้าซ้ายก่อนนะครับ อ่ะถ้าจะถ้าจะยิงนะโดยปกตินะจะเลือกยิงเท้าซ้ายก่อนแต่ โดยปกติก็ได้อยู่นะครับ เขาเรียกว่าจอห์นบาร์นก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับหกสิบอ่ะมีซอนตัวนี้นะครับคล้ายๆกันกับข้างบนแหละนะครับแต่แค่ skill drop กว่านะครับซอนล่างนี้เป็นตัวที่อยู่ในงบกลางๆนะครับถ้าไม่ถึงซอนล่างนี้เอาซอนล่างนี้ก็ได้อะไรประมาณนี้ฮะ อ่ะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูงบต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านกันบ้างครับ งบต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านนะครับ ก็จะเป็นแฮร์รี่คีเวลร่างนี้เลยนะครับ โดยแฮร์รี่คีเวลร่างนี้ก็อาจจะดูแพงๆนิดนึงนะ ดูแล้ว stat แล้ว โอ้โหทำไมเท้า ห้าสาม แบบนี้ลองเล่นดูก่อนนะครับ ถ้าเราลองเล่นดูก็จะรู้ว่าแฮร์รี่คีเวลร่างนี้ถือว่าโอเคนะนี่มีเรื่องเร็วในส่วนนี้ครับ คือด้วยความที่แฮร์รี่คีเวลเคยอยู่ที่ลิเวอร์พูลครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยเคยใช้นะครับ เคยใช้คีเวลมา ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเท้านิดนึง ห้าสาม ตรงนี้ครับ แต่ว่าการยิงจริงๆก็บางทีก็หลุดกรอบ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่ามันเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งแหละนะครับ แต่ว่าถ้าจะตัดปั่นอะไรพวกนี้อาจจะอาจจะกังวลเล็กน้อยในเรื่องของเท้านะครับ แต่ถามว่ายิงได้ไหมยิงได้อยู่นะ เพราะว่าเคยใช้มาก่อนนะครับ speed ดีแน่นอนในส่วนของแฮร์รี่คีเวลครับ อ่าในส่วนของร่างนี้นะครับ ก็จะไปที่วินิซิอุสอ่าวินิซิอุสงบกลางๆถ้างั้นนะครับ ตัวนี้เป็นงบกลางๆวินิซิอุสก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งพิ้วมากครับวินิซิอุสหนึ่งร้อยสี่มั้งใช่ไหมหนึ่งร้อยสามอ่ะประมาณนี้ครับ เป็นร่างที่เก่าแล้วแต่ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับวินิซิอุสร่างนี้ครับ ใครที่ชอบพิ้วๆนะครับวินิซิอุสร่างนี้แต่ถ้าจะซื้อวินิซิอุสจริงๆ ก็เดี๋ยวรอดูลาลิก้าสเปนที่จะเข้ามาในวันพฤหัสนี้แหละนะครับเนาะมาดูอีกทีหนึ่งว่าวินิซิอุสจะ โอ วี อาร์ stat อะไรยังไงนะครับ แต่ว่ามาแน่นอน เชื่อว่ามาแน่นอนเพราะว่าเรอัลมาดริดได้แชมป์ขนาดนี้นะครับ นักเตะน่าจะขนมาเยอะแน่นอนครับเรอัลมาดริดนะอ๋อดังนั้นใครที่จะซื้อวินิซิอุสใจเย็นนะครับ รอก่อนแต่ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยเอาตัวนี้แหละงบผมมีเท่านี้ก็ไม่งั้นก็รอก่อนดีกว่า พี่ว่ามันน่าจะลงได้อีกแหละ ถ้าลาลิก้ามามันก็จะกดนักเตะตัวเดิมให้ราคาลดลงนั่นเองครับ ส่วนนี้นะครับ อ่างบห้าสิบล้านอ่ะงบที่สามสิบล้านลงมาแล้วกันครับสามสิบล้านก็มีนานี่ตัวนี้นะคล้ายๆกันกับตัวข้างบนนะครับ เดี๋ยวขอดู stat ข้างข้างข้างล่างดิอ่ายังได้อยู่นะ พลังแฝงยังเท่าเดิมอยู่นะฮะอ่าก็เป็นตัวที่อ่าเป็นราคาไม่ไม่แพงนะครับนานี่ก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งซอนอ่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งฮะเอ่อไปที่ลุยดีแอสเลยแล้วกันครับมาควาลุยดีแอสล่างนี้นะครับคนก็จะใช้เรื่อยๆนะครับอ่ะเลอาตัวนี้ขอถือว่าเป็นตัวที่เพชรในตมแล้วกันนะครับ ราคาก่อนหน้านี้อยู่ที่ สามสิบ ล้าน ตอนนี้เหลืออยู่ที่ ยี่สิบ ล้านนะครับเลอาร่างนี้ครับสามารถที่จะเล่นอ่า อาร์ ดับเบิลยู ได้นะ ถ้าจำไม่ผิดไม่ได้นะครับจำผิดนะครับเท้า สี่ห้า นะครับ พลัง stat ทุกอย่างดีหมดเลยนะครับ ถือว่าเป็นเพชรในตมตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู ถ้าใครงบไม่เนาะไม่เยอะนะครับ ก็มาที่อ่าเลอานี่แหละนะครับ ครบจบในคนเดียวนะครับ งบน้อยๆนี่สามารถไต่แรงล้านได้สบายๆนะครับ ในส่วนของ แอล ดับเบิลยู ก็ประมาณนี้ครับ ในส่วนของ แอล ดับเบิลยู นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู กันบ้างครับ อาร์ ดับเบิลยู จากงบเยอะสุดนะ เดี๋ยวเราจัดจัดอันดับของราคานักเตะนิดนึงนะ อ่ะ แพงสุดก็คงจะเป็นเมสซี่นี่แหละนะครับนะ เราก็รู้ๆกันอยู่เมสซี่ร่างนี้ขอเรียกว่าตัว top แล้วกันนะครับ หนึ่งร้อยสอง กับ หนึ่งร้อยเอ็ด ตัวนี้ครับ เม็ดแดงสองตัวนี้ครับ ถือว่าเป็นใครมีงบเยอะก็เอามาที่เมสซี่ร่างนี้ ใครมีงบน้อยก็มาเมสซี่ร่างนี้ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ที่เห็นเห็นเขาใช้นะ ก็เมสซี่ไปที่เม็ดส้มเลยนะครับ เทนสามสิบก็แบบ speed ดีมากครับ บางทีเม็ดส้มเทนสามสิบนี่ speed ดีจัดๆจนแบบแบ็คของเรายังตามไม่ทันนะเออนะพี่ใช้ หลายๆคนอ่ะไม่ว่าจะเป็นเตโอหรือใครก็ตามวิ่งตามเมสซี่ไม่ทันเฉยเลยนะครับนะในส่วนของเมสซี่ก็ดีอยู่แล้วนะครับสองร่างนี้เท้าห้าห้าทั้งคู่นะครับ เนี่ยครับเท้าห้าห้าทั้งคู่ครับ speed ก็โอเคนะร่างนี้ ร่างนี้ก็ speed ดีเหมือนกันฮะ ร้อยสามเก้าสิบหก stat ต่างกันไม่เยอะนะครับ stat ต่างกันไม่เยอะสองคนนี้นะครับ ก็ดีทั้งคู่นะครับ อ่ะรองลงมาหน่อยก็การินชาร่างนี้เลยครับใครที่ชอบเปิดบอลนะการินชาร่างนี้เหมาะกับการเปิดบอลเพราะว่าเนี่ยครับเท้าสี่ห้านะครับเท้าห้าเนี่ยเท้าขวาเนี่ยเหมาะกับการเปิดบอลนะครับตัดปั่นก็ได้อยู่ ตัดปั่นไม่แย่นะครับแต่แค่เท้าสี่นะครับ skill move ห้าดาวพลังก็ประมาณนี้ครับ stat ดีอยู่แล้วนะครับคุณสมบัติของการินชาอาจจะไม่เยอะนะแต่ว่าเป็นนักเตะไอคอนนะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนของการเล่น เอ ไอ เนี่ย ของการินชาในโหมด Manager คือดีแน่นอนครับฟรีคิกทรงพลังเหนือชั้นเลี้ยงเร็วนะครับ work rate ก็พลังเท่านี้นะครับเล่นได้ครบ เก้าสิบ นาทีแน่นอนครับ work rate เป็นประมาณนี้กลางๆต่ำๆอะไรประมาณนี้ครับ เนาะ อ่างบหนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นไปครับนี่มาร่างนี้นะครับถ้าใครอยาก ถ้าใครชอบนะก็พอได้อยู่นะครับ ก็จะมีความพิวให้นะครับนี่มาร่างนี้ครับอาจจะไม่มี speed เยอะนะครับเหมาะกับคนที่ชอบในเรื่องของการใช้ skill นะครับคือไม่เน้นวิ่งเปิดอ่ะเออใช้ skill หักนู่นหักนี่นั่นอะไรพวกนี้คือการแย่งบอลจากเนย์มาร์เนี่ยเป็นอะไรที่ยากเหมือนกันนะเพราะว่าบอลค่อนข้างติดเท้าคล้ายๆเมสซี่นะครับดังนั้นเนี่ยคนที่ชอบสาย skill เนี่ยเมสซี่เนย์มาร์อะไรพวกนี้ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าค่าความแข็งแรงของเนย์มาร์ไม่เยอะนะแต่ว่าในเรื่องของความพิ้วของเนย์มาร์ค่อนข้างดีนะครับ เท้าห้าห้าด้วยนะครับ skill move ห้าดาวครับคุณสมบัติของเนย์มาร์ก็ประมาณนี้ เหนือชั้นยิงไซส์ก้อยอะไรประมาณนี้ครับ อ่าโมซาร่าร่างนี้ก็ในส่วนตัวก็ยังใช้อยู่ก็ยังถือว่าเป็นตัวเอาเป็นรอง top แล้วกันนะครับไม่ถึงกับ top หรอกนะครับพวกนี้เป็นตัว top ทั้งนั้นนะครับ อ่าพวกนี้ก็จะเป็นขออนุญาตเป็นเขาเรียกว่ารอง top แล้วกันนะกาลินชาเนมาโมซาร่าเดมเบเล่อะไรพวกนี้ขอเรียกเป็น ร่างรอง top แล้วกันครับโมซาร่าร่างนี้ดีกว่าร่าง ที โอ ที เอส ยังไงก็มีเลี้ยงเร็วให้นะครับโมซาร่าร่างนี้เท้าห้าสี่นะครับ อ่าตัวนี้คุณสมบัติยังครบเครื่องเหมือนเดิมครับห้าอย่างนะครับ พลังก็ประมาณนี้ร้อยร้อยอะไรประมาณนี้ครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับส่วนตัวที่ยังไม่เปลี่ยนเพราะยังหาตัวที่ แทนโมซาร่ายังไม่เจอนะครับคิดว่าเดี๋ยวรอดูลาลิก้าเผื่อจะมีตัวดีๆเด็ดๆเข้ามา อาร์ ดับเบิลยู อาจจะได้เปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนของอุสมานเดมเบเล่ร่างนี้ ขอดูนิดนึง เลี้ยงเร็วหายครับผมเลี้ยงเร็วหายนะครับเชื่อว่านะเชื่อว่านะ ถ้า นักเตะเอ่อ ยู ที โอ ที เอส มาเชื่อว่าอุสมานเดมเบเล่น่าจะมีร่าง ulti มั้ง อันนี้อาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะ เพราะเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับ แต่เอาเป็นว่าเดมเบเล่นะครับ ตรงนี้เลี้ยงเร็วหายนะครับ แต่ว่า ก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยห้า นะครับ คือ speed ของเขาครับ ในเรื่องของการจบสกอร์ ความคล่องตัวอะไรพวกนี้เดมเบเล่ดีอยู่แล้วนะครับ ใครที่เคยใช้เดมเบเล่ก็จะรู้ว่าเดมเบเล่ของแท้แน่นอนนะครับเท้า ห้าห้า คุณสมบัติจะหายไปบ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่ถือว่าแย่จนเกินไปนะครับ ยังใช้ได้อยู่ครับ ในส่วนของโมซาร่าก็ยังพอได้อยู่นะ ถ้างบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลงมานะครับ โมซาร่านะครับ โรดิโก้ร่างนี้เป็นยังไงบ้าง เอ่ออยากจะให้รอ ที โอ ที เอส ดีกว่านะครับ เชื่อว่าโรดิโก้น่าจะมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ น่าจะมาอีกรอบหนึ่งแหละนะครับ เนาะโรดิโก้เรอัลมาดริดขนาดนี้ได้แชมป์ด้วยนะครับ speed ก็มานี้ครับ มีโอกาสที่ได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย โทษทีฮะ อันนี้มัน เก้าสิบหก มีโอกาสที่ โอ วี อาร์ จะ เก้าสิบเจ็ด นะครับ ในส่วนของโรดิโก้นะครับ เนาะก็บอลยูฟ่าถ้าชนะก็ หนึ่งร้อยสอง เอ้ยโทษทีครับ ถ้าชนะก็ เก้าสิบเจ็ด ประมาณนี้ครับ speed ของโรดิโก้ก็ถือว่าโอเคนะ คุณสมบัติมีเหนือชั้นนะครับ เดี๋ยวเราดูนักเตะลาลิกาสเปนอีกทีนึงครับ เผื่อโรดิโก้จะมาในร่าง top ๆกว่านี้นะครับ โมซาร่าร่างนี้ก็ยังได้อยู่ แค่ตัดเลี้ยงเร็วออกไปนะครับ อ่ะ งบกลางๆก็ประมาณนี้ครับ โมซาร่าลงมานะครับ แจซินโยนะครับ แจซินโยเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ คือความแข็งแรงของแจซินโยคือมันมันแข็งแรงมากนะครับ แย่งบอลจากเจซินโยยากมากนะ มีความคล่องตัว สูงนะ หนึ่งร้อยสาม ประมาณนี้ครับ speed โอเคนะครับ อาจจะไม่มีเลี้ยงเร็วหรอกนะครับ ใครที่ชอบสไตล์ที่เป็นแบบว่าพลิกบงพลิกบอลนะครับ เจซินโยเนี่ยคือตอบโจทย์เลยนะครับ นะในส่วนของฝั่งขวานะแบบคล้ายๆเมสซี่อ่ะ แต่เจซินโยจะหนาๆ แข็งแรงแข็งแรงกว่าอะไรประมาณนี้ครับเนาะ ซึ่งก็ราคาอยู่ที่ประมาณนี้ครับ ราฟินญาร่างนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มราคาแล้วกันนะครับ ร่างนี้ ไม่มีเลี้ยงเร็วอ่ะเลี้ยงเร็วหายไปอีกแล้วนะครับร่างนี้ ก็ประมาณนี้ครับ มียิงบันโค้งเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกล playmaker นะครับ work rate เป็นสูงสูง ขึ้นสุดลงสุดอาจจะต้องมีสำรองอีกสักคนหนึ่งนะครับ พลังอยู่ที่ สี่จุดห้า skill ประมาณนี้ครับ speed ดีแน่นอนครับนะ ราฟินญาเป็นตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับ ในส่วนของมาเล่นนะครับ ก็เป็นตัวที่พลิ้วๆนะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้แบบโอ้ยไม่ซีเรียสเรื่องเลี้ยงเร็วหรอกนะครับ มาเล่นก็เป็นตัวดีตัวหนึ่งนะครับ ความคล่องแคล่วว่องไวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่นะ speed ของเขาค่อนข้างดีนะ ความแข็งแรงก็โอเคนะครับ เป็นตัวดื้อตัวหนึ่งนะครับ ก็ราคาไม่แพง ร้อยสิบ กว่า ร้อยสิบ กว่าล้านนะครับ มาต่อที่ฟิโก้ครับ ฟิโก้ร่างนี้ก็เป็นนักเตะไอคอนเนาะ speed อาจจะไม่เยอะนะครับ นักเตะออกมาประมาณหนึ่งนะครับ Centurion ครับ ออกมา เป็นน่าจะประมาณเป็นเดือนแล้วมั้งเนาะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ stat ก็แต่ก็ยังได้อยู่นะ stat นะครับ มีในส่วนของคุณสมบัติแค่เหนือชั้นนะครับ ก็เลยเป็นกลางๆนะครับ ไม่ค่อยเห็นคนเล่นใน เอ่อ head to head มากเท่าไหร่นะครับ ส่วนหนึ่งคือเขาไปใช้ตัวอื่นๆนะครับเนาะแต่ฟิโก้ก็ยังเป็นตัวที่ น่าใช้อยู่นะครับโอไวรันนะครับร่างนี้ก็เจอบ่อยๆอยู่นะครับโอไวรันร่างนี้หลังๆก็จะเจอเม็ดส้มเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าราคาเม็ดส้มก็ไม่ได้แพงมากนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านนะครับเป็นที่เป็นตัวที่เคยเป็น meta ตัวหนึ่งแหละนะครับโอไวรันนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรนะครับตอกทีมีฮาครับมีเฮมีฮานะ speed เขาดีจริงๆนะครับคุณสมบัติมีเลี้ยงเร็วยิงประตูจากที่ไกลนะครับนะโอไวรันร่างนี้นะครับ อ่ามาต่อกันที่ โมซาร่ากับเบสร่างนี้ครับอ่างบแบบ ต่ำกว่า แปดสิบ ล้านลงมานะครับจอร์จเบสมีดียังไงนะครับก็เป็นนักเตะไอคอนนะครับ speed ประมาณนี้แหละนะครับยังพอได้อยู่นะครับคุณสมบัติก็มีเหนือชั้น work rate เป็นเกมรุกกลางๆเกมรับต่ำนะครับโมซาร่าร่างนี้ก็ยังดีอยู่ก็คืออ่าเท้าห้าสี่นะครับโมซาร่าร่างอื่นที่ไม่ใช่พวกอ่านักเตะ ulti นะครับจะเป็น ห้าสาม นะครับแต่โมซาร่าร่างนี้เริ่มเริ่มจะเป็นเท้าห้าสี่นะครับคุณสมบัติยังมีเลี้ยงเร็วเหมือนเดิมนะครับในร่างนี้ครับก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ อ่า มาต่อที่ งบ เป็นงบอยู่ที่ สามสิบ ล้านลงมาแล้วกันครับ สามสิบ ล้านอ่ะ คูโบก็อยู่ข้างเกียบระหว่าง สามสิบ ล้านนะเป็นตัวผิวตัวหนึ่งนะครับคูโบ หนึ่งร้อยสอง เก้าสิบห้าครับคือ speed ของคูโบครับเท้าห้าสี่ครับเหมาะกับการตัดปั่นแน่นอนครับ skill move สี่ดาวครับก็มีในเรื่องของพลังแฝงเป็นเหนือชั้น work rate เป็นปานกลางปานกลางฮะอันนี้ถ้าใครที่เล่นก็จะเจอบ่อยๆนะครับคูโบครับเดมเบเล่ร่างนี้ก็ยังได้อยู่นะครับสามสิบ ล้านยังได้อยู่มีเลี้ยงเร็วเหมือนเดิมนะครับ speed ดีอยู่นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับเนี่ยมีเลี้ยงเร็วให้นะครับในส่วนของเดมเบเล่ครับคูดูสนะครับเอ่อจริงๆมันจะมีคูดูสอีกร่างหนึ่งนะ อ่าไม่เจออ่าไม่เป็นไรอ่าเป็นคูดูสร่างนี้ก็ พอได้อยู่เท้าอาจจะมีปัญหานิดนึงห้าสามนะครับถ้าตัดปั่นก็ลองดูได้อยู่นะครับคูดูส อ่าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับความแข็งแรงประมาณนี้ครับผมคุณสมบัติมีเลี้ยงเลี้ยงเร็วไหมไม่มีนะเหนือชั้นบาดเจ็บง่ายเห็นแก่ตัวนะครับ ประมาณนี้ มาที่ต่ำกว่า ตัวที่เขาเรียกว่าตัวเม็ดเพชรในตมแล้วกันนะครับเพชรในตมของ อาร์ ดับเบิลยู นะครับขอมอบให้กับเดมเบเร่ร่างนี้เลยครับนะ เป็นเม็ดส้มนะครับเดมเบเร่เม็ดส้มนะครับ ก็ถามว่าดียังไงพี่ก็เป็นตัวที่ speed นะครับเก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ดนะครับ เม็ดส้มนี่ก็ประมาณสิบกว่าล้านเองนะแต่ว่าได้ในเรื่องของ stat ที่ดีครับเท้าห้าห้าครับพลังอยู่ที่สี่นะครับ คุณสมบัติมีเหนือชั้นแล้วก็เลี้ยงเร็วครับว่าเลยเป็นสูงกับปานกลางนะครับขอมอบให้กับ เม็ดเพชรในตมนะครับในส่วนของเดมเบเล่ อาร์ ดับเบิลยู ครับ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับที่นักเตะที่แบบว่าดูๆแล้วฝั่งซ้ายฝั่งขวาอะไรพวกนี้ที่แบบมีความน่าสนใจนะครับมีทั้งเพชรในตมมีทั้งงบกลางๆแล้วก็งบ top ๆนะครับใครที่มีงบประมาณประมาณไหนก็ลองไปจัดดูกันได้นั่นเองครับเนาะ ประมาณนี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ